โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมนะฮะ sukieman ครับก็วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการเลือกนะครับสัตว์ม่วงนะครับหลังจากที่หอกเรา 40 แล้วนะฮะทุกคนสงสัยว่าเลือกอะไรดีนะตัวไหนดียังไงดีนะครับก็นะครับวันนี้คลิปนี้มีคำตอบเดี๋ยวมาดูกันนะครับ Pay to Win Top Up บริการเติมเกม ราคาถูกสะดวก 24 ชั่วโมง ที่สำคัญปลอดภัยแน่นอนครับ สามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใช้บริการแล้วนะครับ อย่าลืมกดใช้โค้ดด้วยนะครับ SKM1 เพื่อเป็นการสนับสนุนช่อง sukieman นะครับ ฝากด้วยนะครับ Pay to Win Top Up ครับ ถ้ากำลังมองหานะครับตัวของ Cloud นะครับเอาไว้เปิดบอทฟาร์มนะครับ auto 24 ชั่วโมงนะครับแนะนำตัวนี้เลยครับ LD Cloud นั่นเองครับ LD Cloud นะครับคือ Cloud ที่เอาไว้ปล่อยบอทใครที่เล่นเกม auto นะครับเปิดบอทเนี่ยต้องเปิด 24 ชั่วโมงนะครับสามารถเปิด run ได้ผ่าน LD Cloud ได้เลยครับ run ผ่านเว็บไซต์ได้เลยนะครับหรือว่าใครจะลงผ่าน PC Client ก็สามารถทำได้นะครับแล้วก็นะครับ1 Cloud เนี่ยสามารถ run ได้หลายจอมากเลยนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยต่อวันถูกมากๆเลยนะครับระบบ network เนี่ยเสถียรแน่นอนครับไม่มี lag แน่นอนนะครับก็ต้อง cloud นี้เลยครับ LD Cloud นะครับทดลองใช้ฟรีนะครับ2ชั่วโมงกดลิงก์ที่ใต้นี้ได้เลยนะครับ LD Cloud Phone ครับฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับก็นะครับหลังจากที่เราทำอีเวนต์นักรบใช่ไหมเลเวล40 เรียบร้อยเนาะมันจะได้กล่องตัวม่วงตัวนี้มานะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยเลือกว่าเราจะเอาอันไหนดีปีศาจตัวไหนดีบอสตัวไหนดีนะครับก็แนะนำอย่างนี้นะครับแนะนำว่าให้เราเนี่ยดูก่อนว่าสารานุกรมที่เราใช้อยู่เนี่ยมันเป็นบอสหรือเปล่านะครับอย่างเช่นกรณีแรกนะครับเรามีบอสสีทองอยู่แล้วนะครับ1ตัวเราก็ใช้บอสทองตัวนั้นแหละนะครับแล้วก็ไปเลือกนะครับในเรื่องของบอสม่วงนะฮะที่เราต้องการนะครับก็แนะนำนะครับเป็นอยู่2ตัวนะครับอันนี้เป็นสาย กายภาพก่อนละกันนะครับสายกายภาพนะครับตัวแรกนะครับจะเป็นตัวนี้ครับตุ๊กตาหิมะนะครับตุ๊กตาหิมะนะครับเพราะว่ามันได้ ATK เปอร์เซ็นต์ 1% MATK อีก 1% Critical Rate Critical Damage EP ครบนะครับตัวที่2คือพายน้ำครับพายน้ำนะครับเอาไปได้เลยเป็นตัวที่ 2 ได้นะครับ 1% ATK Critical 0.5 Critical Damage แต่ว่ามันมีลด Damage ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะฮะอันที่3นะครับตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นดาบไหนพวกดาบพวกนี้โอเคนะครับไม่ได้แย่นะครับไม่ได้แย่นะครับแต่ว่ามันไม่มี Critical Rate มีแค่อันนี้อันเดียวเนาะแต่ถ้าเป็นมุมมองผมก็ตัวนี้แหละแล้วก็ตัวของสาย MATK เหมือนกันครับเลือกตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้ครับมาม่าซุงนะครับตัวนี้เหมือนกันครับเห็นไหม critical นะฮะ rate ต่างๆเหมือนกันครบเลยนะครับแนะนำเป็น2ตัวนี้ก่อนละกันนะครับอ่ะเคสที่2นะครับเคสต่อไปนะครับก็คือว่านะครับเราไม่มีบอสอะไรเลยเราไม่มีม่วงตัวอะไรเลยก็เราไปเลือก2ตัวเดิมเนาะ2ตัวเดิมนะครับก็เป็นตุ๊กตาน้ำแข็งนะแล้วก็พายน้ำเลือก2ตัวนี้แต่ว่าถ้าเป็น first choice เป็นเลือกตัวนี้ครับตุ๊กตาน้ำแข็งนะครับทีนี้อ่ะเคสต่อไปนะครับคือว่ามีบอสใช้แล้วมีม่วงใช้แล้วนะครับอัพดาวดีไหมนะครับอัพดาวดีไหมก็ต้องไปดูครับว่าโอเคบอสไอสีม่วงที่เราใช้เนี่ยมันเป็นตัวที่ดีแล้วหรือยัง stat ดีแล้วหรือยังถ้ามันดีแล้วเราก็อัพดาวมันไม่ผิดดาวได้นะครับแต่ว่านะครับมันจะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามาดูนะครับสมุดสารานุกรมนะครับ สารานุกรมต่างๆเนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าเราเปิดบอสนะครับตัวหนึ่งอย่างเช่นผมเนี่ยผมไปดูตัวของนี่ครับ stat สมุดนะฮะผมมีตัวนี้อยู่แล้ว 1 ตัว แต่ว่าผมไม่มีมังกร แล้วบังเอิญนะครับตัวมังกรเนี่ยถ้าเปิดมามันได้ ATK 170 ถ้าทำแบบเนี้ยก็คือคุ้มนะครับไปเลือกมังกรมา แล้วเราจะได้ PATK 170 ก็คุ้มนะฮะหรือบางคนบอกว่าโอเคเรามีศิลาปีศาจตัวหนึ่งเราเลือกศิลายักษ์มาเพื่อที่จะเอา MATK ตัวนี้ก็ได้ไม่ผิดนะครับทำได้เหมือนกันนะครับอันนี้นะครับก็แล้วแต่ละคนแล้วว่าสมุดของแต่ละคนอะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าถ้าไม่มีเลยเลยนะครับก็แนะนำไปทำแบบเมื่อกี้ครับไปเอาอย่างละตัวหรืออัพดาวขึ้นไปก็จะคุ้มกว่านั่นเองนะครับบอส1ตัวนะครับบอสสีทอง1ตัวนะครับบอสอะไรก็ได้1ตัวแล้วก็ใส่คู่กันนะครับไม่ว่าจะเป็นแพะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใส่คู่กับบอสม่วงนะครับก็จะเป็นตุ๊กตาน้ำแข็งนะฮะอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคนะครับนี่ก็คือวิธีการ เลือกนะครับว่าจะเลือกตัวไหนยังไงบ้างนะครับสำหรับผมน่าจะเลือกประมาณนี้นะครับหรือ ใครที่บอกว่าโอเคไม่รู้จะเอาตัวไหนจริงๆนะครับก็ลองดูครับว่าจะใช้ตัวไหนนะครับไม่ใช้ตัวที่ผมแนะนำก็ได้นะครับ ใช้ตัวอย่างนี้ก็ได้นะฮะเนี่ยลิงผีนะครับมี PATK นะครับถ้าเราเป็นสายกายภาพเราก็ดูว่าตัวไหนมันมี PATK เปอร์เซ็นต์นะฮะตัวไหนมันมี critical rate critical damage แค่นี้หรือว่าเอาให้ครบนะฮะอย่างตุ๊กตาน้ำแข็งตัวนี้คือครบเลย ไม่รู้จะครบยังไงแล้วนะฮะ PTK เปอร์เซ็นต์ MATK เปอร์เซ็นต์ critical rate critical damage EP ครบเลยนะครับก็ลองเลื่อนหาดูว่าตัวไหนเนี่ย stat เนี่ยมันโอเคสำหรับเรานะครับก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับโอเคครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะครับเพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้วิธีเลือกบอสแบบนี้ได้เลยนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะฮะก็อย่าลืมกด Like กด Share กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผม sukieman ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ